สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนบ่ว่าพี่น้องพังลาวและพี่น้องพังไทยหรือว่าพี่น้องต่างประเทศกันยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวบัวคำบ้านนาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้สาวบัวก็ได้มาบ้านนาขี้เหล็กเนาะเมืองอ่าอุทุมพรแขวงสะหวันนะเขตพ่อแม่พี่น้อง ก็ได้มาเห็นอีกครอบครัวหนึ่งพ่อแม่พี่น้องที่เพิ่นน่ะยังลำบากหรือว่ายังทุกข์ยังยากเนาะก็ที่เพิ่นน่ะบ่มีข้าวกินนี่แหละพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวสาวบัวสิพาพี่พาน้องเนาะขึ้นไปสัมภาษณ์อ่าทางครอบครัวเพิ่นว่ามีจักคนใดพ่อแม่พี่น้องก็ ขึ้นไปหาเพิ่นพร้อมๆกับสาวบัวเนาะหรือว่าไปสัมภาษณ์พร้อมๆกันน้องเดี๋ยวสาวบัวพาขึ้นไปหาทางครอบครัวเพิ่นเนาะ
พ่อแม่พี่นี่แหละพ่อแม่
ก็นี่แหละพ่อแม่พี่น้องเฮือนชานของเอื้อยเนาะ เดี๋ยวสาวบัวขึ้นไปหาเพิ่น ว่าเพิ่นอยู่จักคนแหละพ่อแม่พี่น้อง ขออนุญาตขึ้นเฮือนเด้อเอื้อยเด้อ
เนาะ
สบายดีเอ้ยสบายดี
สบายดี
สบายดีปะล่ะ
สบายดีลูกสบายดี
สบายดีดูสบายดีอ่ะ
ป้าใหม่สบายดี เดี๋ยวไว้สบายดี
สบายดีละ
สบายดีสบายดี อยู่ดีลูกมาพี่มาพี่ยัง
ยังอยู่จักคนนี่เฮือนหลังนี่
สามคนเหรอสี่คนทั้งพ่อเขาเลย
สี่คนเนาะ
เออสี่คน
ดูเป็นยังเพิ่นย่านกล้องบ่ เพิ่นอายบ่
<laughs> ประมาณนั้นแล้วปะ
อายเนาะเพิ่นบ่อยากอัน
เนี่ย
เข้ากล้อง <laughs> ยาเพิ่นดอกยาเพิ่นดอก
<laughs>
ขออนุญาตถามชื่อเด้อเอื้อยเอื้อยชื่อหยัง
ชื่อเผือ
ชื่อเอื้อยเพื่อ
โดย
อายุจักปีแล้วเอื้อย
เสาห้านี่แหละหาเจ้าหกแล้วก็หมดแล้วนี่แหละ
สาวห้า โล
อยู่ได้ลูก
อยู่ดีล่ะอยู่ดี ให้พ่อพ่อเพิ่นไปใช่จ้ะ
ไปงานดองอยู่บ้าน
ไปงานดองบ่
เผ็ดกิน
เออ นางลงละนางลง
เผ็ดกินนั่งลงลูก
เออ นางลงไหม ดื้อแล้วบ่ให้กินขนมได้ <laughs>
ไม่กินขนมได้เลย
แลนปบกล้องเนาะ
พบกอง
มีลูกมีเต้าสองคนนี่บ่
สองคนนี่แล้ว
ดูนี่เพิ่นชื่อหยังจะเอื้อยนี่
สงกรานต์
สงกรานต์อายุจักปีอัน
สามปี
สามปีผู้น้อยบ่
น้อยแล้วนี่
บัดผู้ใหญ่อายุจักปีเอื้อย
ห้าปีอะนะ
ห้าปีเพิ่นชื่อหยังเอื้อย
บุญเหลือ
บุญเรือ ยังสิเอาอีกอยู่บ่
มาเอาแหละมันบกุม
บ่กุมอยู่กุมกิน
จะบุมอยู่กุมกินเนี่ยมาเอาแล้วพ่อแล้ว
ดู
ไงขณะนี้มีแต่อาศัยน้ำเพิ่นแหละ นับแต่ขู่หาบน้ำยังยังเอาน้ำเพิ่นหมดเลยย่า
โด
มีแต่มาเฮือนหลังล้วนๆ
ไพ่นะ
คันเพิ่นบ่ให้
ไพ่นะมาโก้
เพิ่นบ่ให้มีดบ่ให้ผ้าก็บ่ได้ใช้
ไพ่นะ
มีแต่เอาน้ำเพิ่นละย่า
ไพ่มาโก้
น่ะลูกเป็นเจ็บเป็นไข้ก็น้ำเพิ่นเลยสิเอายังลูก
ไพ่มาโก้ แม่โก้
พ่อกลม
โด
เข้าบ้านแล้วก็ยังดื้ออยู่เนี่ยเนียนๆนะ
เพิ่นดมบ่
<laughs> ลม
พากันเฮ็ดหยังกินซะ
แกงเห็ดปวกมา
แกงเห็ดปวกไปหาเองบ่
ไปหาแถวนี้แหล้วนี่อยู่ใกล้ๆนี่ไม่ได้ข่าวดอนดอก
โดยก็ได้หลายบ่
ก็ได้หลายเลย
ก็เอา
ได้แลกคู่น้อยอันนี้
โดยก็ ก็ได้ขายอยู่บ่ได้เอาไปขายอยู่ติเนาะ
พอขายมื้อนี้ได้เช้าพัน
เจ้าหั่นบ่
โดย
โอ้ ก็เอาไว้กินนำเนาะ
ไว้กินแน่
โดยโดย
ไว้กินบ่มีหยังกิน
ก็เฮ็ดก็ออกลายเนาะเฮ็ดละงูบ่ได้ออกบ่อยู่พี่
ออก บ่มีเลยเห็ดละโงกทางนี้มันบ่แม่นโคกมันเป็นดง คันเห็ดโคกแล้วได้
ก็มีแต่เฮ็ดปวกอะเนาะ
เห็ดโคกได้
บัดเฮ็ดเพาะได้จ้ะ
เห็ดเพาะก็บ่มีมันเป็นดงคันเป็นโคกหันได้ทางโคกทางบ้านโนนสูงหันได้
โอ้
ทางนี้บ่มี อยู่ดิลูกอยู่ดิ
นี่บ้านบ้านเกิดเอื้อยบ่
บ่บ้านเกิดเขาอยู่โนนสูงพุ่น
โดยก็มาอยู่นำผัวบ่
มาอยู่น้ำผัว
บ้านเกิดผัวเนาะ
มันเกิดผัวนี่ นี่เล็กนี่
โดย
เขาอยู่บ้านโนนสูงจะมาอยู่พี่
ก็ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาอยู่บ่เอื้อย
เฮ็ด นายเฮ็ดนาเพิ่น นาทงพุ่นดอก นั่นนี่บ่ได้เฮ็ดอันนี้นะเฮ็ดอยู่ทง เฮ็ดแล้วได้เข้าซาซอกเสียเห็นบ่กุ้มกินเทิงเขาปลูกเทิงหยังเด้
คุมกินเนาะเอ้ยอย่าไปอมเด้อล่ะไม่ทางปากเลย
บ่กุ้มกิน
ได้ข้าวเช้าโฉบเนาะ
โดย
บ่กุ้มกินบ่
บ่กุ้มสาวสองเทิงเขาปลูกเขาหยังได้ก็ต้องไว้
โอ้ โดย ก็เบิดแล้วก็คือว่าเราไปซื้อกินเนาะ
หมดแล้วคือกินแบบเงินซื้อบ่มีบัดนี้เต่าเขาก็มันแพงได้เดี๋ยวนี้
โดย
เชื่ออาศัยกินน้ำเพิ่นอยู่บ้านพุ่นกลับไปกลับมาเมื่อ
บ้านใช้บ้านพ่อพุ่นบ่
บ้านพ่ออยู่บ้านโนนสูงพุ่นแหละ
โดยบัดญาติพี่น้องอยู่นี่เด้จ้ะ
บ้านที่ห้องแถวนี้ก็เข้าบ่ได้หยืนเฮา
โดย
เวลาเฮาหมดก็ไปเฮาเฮาไปไปขอนำเขาเขาก็ว่าบ่มีเขาว่าขายหมดแล้ว บ่ได้
ทั้งญาติพี่น้องทั้งพี่อะเพิ่นน่ะก็ เพิ่นได้หลายอยู่เนาะเพิ่นบ่แบ่งเนาะ
ได้หลาย คือบ่ได้ เขาหน้าลายถงเด้
โดย
คือบ่ได้ได้หลายหั้นแหละ เฮาถูกเขาหังมันต่างกัน
โดย
แหวน
กล้องเลยล่ะ
ฉัน
กล้องโทรศัพท์เลย
ของช้าไป
<laughs>
แหวน
แม่นโอ
อืม บางทีอะ
ก็เอารถไถเจ้าของบ่เอื้อยไถให้แต่นะ
รถไถนี่ก็หาได้ สองปีรถไถนี่เพิ่นก็หาขายดินเบื้องนั้น ดินเพิ่นขายเขาขายเลยซื้อรถไถให้
เป็นรถไถของเอื้อยบ่
รถไถของพวนและดินมูลเขาเด้แล้วเขาขายแล้วเขาเอารถไถนี่
โดย
แล้วเขาขายดินมูลนี่แล้ว ขายแล้วนี่แล้วเขาก็เอารถไถ
เป็นเป็นรถไถ
ให้
ของหมู่นั่นบ่
โดย
บ่ก็บ่แม่นรถไถเราโดยเฉพาะเนาะ
บ่แม่นบ่แม่นดอกรถไถแกะมาแต่มือเองบ่มีดอกเอามาใช้แกะมาแต่มือเองค่ะ
โดย
ได้ดอก ของมูลนี่แหละ ของมังนั่งตัดมา
อืม
เข้ากันมาบาท
เป็นยังพวกหมา ฮะอายบ่ ฮะเจ้าอายบ่
เส้นนี่ผมนี่ยาวแล้วนี่บุมีแม่ก็ตัดตัด
เออนั่งดีๆ
ตับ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 นี่ตับ
ตัดหมดหู
เอออย่าหยอกกันอย่าหยอกกัน
ไว้เงี้ย ตับใน
บ่ได้ชื่อเด็กตัดมาตัดบ่ซะ
บ่ไม่ได้เสื้อนะบ่มี สิตัดผม งาม
แบบในบ้านนี่จ้ะเฮาบ่ได้ไปจ้างตัดบ่
มีแล้วผู้อันนั้นผู้อยากจะตัดนะเจ้าบ่มีเงินจ้างเขาสิตัดให้ฮะติ
ปับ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 
โอ้ ต้องได้จ้างเลยเนาะ
อ่า
ฉันก็ชื่อเด็กตัดมาตัดเอง
หัวหาพันเขาก็ตัดแหละ
เด็กน้อยนี่นะ อืม
หัวหาพันตัดให้มันเห็นบ่มีเงินจ้างเขาตัด
โอ้ อันอันนี้บ่เพิ่นเพิ่น ลมนะ
ลมนั่นถังใหม่ใหม่ถัง
อืม
เขาดิ เออเออเฮ็ดอ้าย
บัดยามเฮ็ดไร่เฮ็ดนาไผเอาจ้ะ
ปล่อยไปในนั้นมันนั่นให้นาแล้วสิมีไผเอา ไปเฮ็ดนำกันนั่นแหละ
นี่ นี่นี่ครับ
ดินขี้ตมพุ่นแหละเนาะ
ดินขี้ดมอะไร
โดย
บ่มีไผเอาดอก เฮาบ่มีปู่บ่มีย่ามีปู่มีย่าเออ ปู่ย่าเอาอันนี้บ่มีปู่บ่มีย่าปู่ย่าตายเป็นดินหมดแหละ
โดยมันเอื้อยบ่ได้มีแบบว่า งูควายเด้อบ่
บ่มี
บ่มีเป็ดไก่ก็บ่ได้เลี้ยงบ่
เป็ดไก่แต่ได้มาเลี้ยงแล้วมันตายภาคหมดแล้วบัดนี้บ่มีจักโตบัดนี้ฮะ
ตั้งใจนี่ ฮะ
แต่เก่าก็เลี้ยงอยู่เนาะ
เลี้ยงแต่เก่าหั่นจะมันตายมันนี่ตายภาคหมดวังใดนี่จะบ่เหลือจักโตเลยบัดนี้
โดย
ไม่ได้ ขี่ขี่เดินยังบ่มี หมดเลยมัน
โดยโดย แบบ
คัน
เสื้อผ้าก็มีใส่อยู่บ่เอื้อย
มีเสื้อผ้าเอื้อน้องให้
โดย
ใส่อยู่ไปหันกับเพิ่นให้ไปนี่กับเพิ่นให้
โดย
คือเมื่อบ้านนะกะบริกับผู้นั้นให้บริผู้นี้ให้ลูกเต้าคือกันเพิ่น
แบบญาติพี่น้องปันเนาะ
เอ็ดเองนะ
เออย่านพี่น้องเพิ่นปันให้ลูกกะได้นุ่งคือแบบนี้เชื่องเถื่อนี่ก็มีแต่ของเขาละ
โดย
อ่า
ให้
โดย
ก็ได้นุ่งนี่ก็เชื่อ ในบ้านในเล็กนี่ให้
โดย
คนเอื้อน้อง เขาให้แล้วก็ได้นุ่ง ด้วยแต่ชื่อก็บ่มีดอกมีแต่เพิ่นน่ะให้
โดย
นี่ก็คือนุ่งนี่แหละนี่ก็นี่ก็เพิ่นให้นี่ก็ได้ ให้แล้วก็ได้นุ่ง
หลักๆเลยก็ขาดเคินเรื่องข้าวกินเนาะ
ไอ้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 
โดย
ไอ้ไอ้
ข้าวเบิดนะ
บายบาย
เฮ็ดนาก็พอได้แต่
บาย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 
ชาวสมเนาะ
อยู่
บายเป็นผีกู
อยู่ดีลูกอยู่ดี
นี่บาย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 
อยู่ดีละ
ไอ้ไอ้
นี่ก็เฮือนชานเนาะสร้างแต่หึงเลยบ่เอ้ย เฮือนชานนี่
ก็บ่ได้เฮิงแบบได้สองปีมองนี่แหละนี่ฮะตะบิดก็เฮ็ดอยู่เกิบนั่นหาเดี๋ยววังเก่าหันตั้งนั่น
โดย
เดี๋ยวมันเซมันนี่เซแล้วมันนี่แล้วพ่อแม่แต่บ้านพุ่นไปเอาใหม่มาแต่
อันนี้ โด
สวรรค์พุ่นเด้เฮ็ดรถ
ปันปัน
โดย
บ้านเพิ่นไปแล้วเพิ่นเอาแล้วเพิ่นเอามาให้เฮ็ดบูนี่แมงแมงนี่เพิ่นมา
ปัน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  ปันปัน
อยู่ดีละอยู่ดีอยู่ดี
มา นี่คือกันนี่แหละเพิ่นหาเอาเมื่อเฮ็ดลูกเอ้ยพอได้อยู่
โดย แบบบ่ได้หาทางนี้บ่บ่เอ้ยบ่ได้หาทางนี้บ่ทางนี้บ่มีเลยบ่
แล้วก็เอามาให้ บ่ บ่มี
บ่มีไม้ตอกบ่
กันแล้วไม่ตอกเขา
แต่บ่แม่นของเฮาเนาะ
นี่ เห็ดผัวเฮาบ่นั่นคันว่าเวลาลูกเป็นไข้กะไว้เอ้ยไม่อะขายในพวกดำแสนหนึ่งไม่อลางไม่อะ ไม่เขา ผัวตอบเจ้าไม่เขา
โดย
มันตายก็ให้มันตาย ตอบเจ้าแบบนี้ สิเจ้าบ่ไปยังให้ตายลูกไงกันนี่เจ้าก็เต้นแลนมาอยู่พุ่นมาคนไปหาหมดน้ำหมอ
โดย
ที่เขา บ่ชนแล้วเขาคนเล่นคนกิน
ไผผัวบ่
โดย
บ่ได้สนใจลูกเต้าบ่
เอ้าลิ้นกิน ลิ้นภายนั่นแหละสิเมื่อยยังเจ้า
โดยกับเพิ่นบ่ได้ไปหาเงินหาคำบ่เอื้อย
เมื่อยอยากสร้างให้เจ้า บ่ คันว่า เศษภายนั่นแล้วแล้ว
โดย
นี่
อยู่ดีๆล่ะอยู่ดีๆ <laughs> เดี๋ยวก็ขอถ่ายเบิ่งเฮือนชาตินี่เด้อเอื้อยเด้อ
คือเขาว่ามัน โดย
เด้อๆแค่นี้เนาะเฮือนชาน หัวอยู่บ่เอื้อยเฮือนชานนี่
หัวอะไรเห็นมาเอาขู่โต่งนี่ฝนตกมันกินนี่เนาะ
อืม บ่ได้พระบ่ได้หยังบ่
พระคือกันแล้วบาดมันลมพระ
หลังคาก็หัวอยู่นี่เนาะ โอ้เป็นโป่งเป็นฮูน
เอาพุงมั่งมาแต่เถียงหลังนั่นได้วันนี้
แบบเฮา เฮาขอน้ำเพิ่นบ่เอื้อยคือหลังสีเป็นปองเป็นหยังแท้
จากที่มั่งจากเถียงตัวเช่ฮะ
โดยตั้งแต่เฮือนเก่าพู้นเนาะ
แล้วมาใส่นี่ต่อโดย
โดยก็เลย มันก็เลยเป็นปองเป็นหูนั่นเนาะ
แล้วมาต่อใส่นี่อีก โดย
มันก็เลยหัว โอ้อันนี้บ่เห็ดนะ
เฮ็ดอะไรนะ
อืมจูมงามคักแท้นี่
โดย
นี่เนาะพี่น้องเห็ดปวก อันนี้เห็ดหยังจะเห็ดก้อนทางบ่
เฮ็ดค่อนทาง
อืมอันนี้บ่สิเห็ดกินแมลงนะ
โดย
อืมเนาะ ถ้วยบวงก็มีเท่านี้เนาะเว้ยเนาะ
ไปบังบุญ
เออ
อืม
ไปบังบุญ
เพื่อนครัวก็อยู่นี่ด้วยนะเนาะเอ้ย
อยู่นี่แล้ว
โดยโดยโดย เนาะ
อืม ยังหรอก ยังยัง ยัง
อืม
เอานั่นแหละเขากินยังเท่านั้นแหละ
อืม
บ่มี
เนาะเฮือนสารด้านแป้นของเอื้อยเพิ่น นี่ข้าวยังเอื้อยนี่ข้าวปลูกบ่
เขากินนี่แหละ
เอาน้ำใช้นี่
นะ
เอาน้ำเอาอยู่ใช้นี่
เขานี่แหละก็เขาว่าได้ซาวสอบแล้วยังเหลือนี่ได้เมื่อกินเฮือนหลังเด้บ่ได้กินอันนี้
โดย
คันกินนี่ก็หมดแล้วแล้วจงไว้กินที่เฮ็ดหน้านี่
โดย
<laughs> คุงปะไว้
เจ้ากับเมื่อหากะมานี่บ่
กาก็มานี่
โดย
มาได้ประมาณสองทิศมั้งนี่แหละ
โดย
อยู่ฝุ่น
เมื่อผัวกับเมื่อบ่
เมื่อเลย
เมื่อยำกันเลยเนาะ
เมื่อนำกัน เมื่อกินข้าวกินยังเพิ่นบ่
โดย
จะอยู่นี่
บัดดินอยู่เบิ่งเจ้าปุกนี่ก็เป็นดินของเจ้าเองบ่
บ่ได้ดินมูลเพิ่นได้นี่
ดินมูลเฮาขออาศัยอยู่
ดินมูล บ่ดินมูล
เพิ่นบ่ได้ปันให้เฮาบ่
บ่ยังไม่ได้ปันให้ ดินมูลนี่คันว่าเฮาติงโตแล้วก็เขาเอาได้ เฮาติงโตติงโตแล้วเฮ็ดไปเรื่อยๆของไปบ่ได้
โด
ไปไปมาๆแล้วอยู่บ่มีแนวกินแล้วก็ไปแบบนั้นแหละ
โด โด บัดกินน้ำกินในซะซะเอื้อย
กินน้ำนี่คือดินเฮือนพวกนี้เด้ในเฮือนข้างๆนี่เฮือนสางยับไปพัน
น้ำสางบ่
โอ้ย
บ่ได้ชื่อน้ำกินเนาะ
บ่
บัดน้ำอาบได้ซะ
น้ำอาบอาบอยู่น้องสระ
อาบอยู่หนองสระ
<laughs> มันบกแล้ววันนี้แหละคันน้องสระบกแล้วก็ไปหาบเอาในชางเขาหาบหนึ่งแล้วก็มาอาบกับลูก
กับลูกมันบ่
โดย โอ้ยน้ำสางเขาเด้เขาสิอาบน้ำสางเขาก็มันกับ บ่คือ บ่แม่นสางเขา น้ำสางเขา
ทางเขาอ่ะ
อืม
ก็ ข้าวอยู่ในก็เอาไว้กินบัดยามเฮาสิลงไร่ลงนาเนาะ
โดย
อืม
เฮ็ดกินก็จักสิแล้วหรือบ่แหละยังบ่ดำนาบ่แล้วซ้ำก็บ่จัก
โดย
บ่แล้วดอก เพราะว่า เขากินข้าวแห้งข่อยนี่ก็กินหลาย
ผู้น้อยนี่บ่
นี่คนนี้คันผู้นี้บ่เลิกผู้นี้กินซ้ำกันกับพ่อ
โดย ไปอยู่พุ่นไปเฮ็ดเวียกหยังเอื้อยอยู่บ้านพ่อ
เฮ็ดทานเฮ็ดหยังเฮ็ดทานอืม
อยู่พุ่นนั่นบ่
เฮ็ดทานก็พร้อมนั่นแหละ บ่แพ้แห้งคนเฒ่าบ่
โดย
บัดเพิ่น
ขายชอบเท่าไรเอื้อย
ชอบแปดพัน
ชอบแปดพันบ่
ชอบแปดพันชอบสิบพันมึงนี่แหละถ้ามันขึ้นดีหรอกอะ
บ่ก็ชอบใหญ่บ่ ปูนนั่นบ่
บ่ได้สอบแดงค่ะเด้
ชอบปูนนั่นบ่
บ่แม่นสอบปูน
ชอบน้อยๆนั่นบ่
สอบน้อยๆชิงแดงค่ะ
โดยโดย
สอบนั่นแหละ
กี่ว่าชอบใหญ่เนาะ
บ่แม่นสอบใหญ่
ชอบน้อยขายชอบสิบพันเนาะ
สิบพัน
พอได้ซื้อข้าวกินเนาะ
บาดเฮ็ดบาดเพิ่นเฮ็ดแล้วเพิ่นเฮ็ดเวลาเพิ่นเฮ็ดแล้วก็ บ่ได้
โดยก็เฮ็ดนำกันกับพ่อบ่
เฮ็ดนำ
โอ้
บ่
หรือว่าเฮ็ดคนละเตาเลยเนาะ
อะไรหรอ
เฮ็ด
โอ้
ชุมคนนี่แหละเฮ็ดนำกันสองคนผัวเมียผัวเขาบ่ได้เฮ็ดดอกเราไปเวียกเรา
อ๋อ โอ้ อ๋อ โอ้
โดย
อ๋อ
เราก็ยากเวียกเนาะ
เออ
บัดเฮ็ดอยู่พุ่นเอาไม้เฮาบ่
ไม่พอแหละ
โดย
เอาไม่พอแล้วเฮ็ด
แสดงว่าเพิ่นอยู่นาขอเลยเนาะ
อ๋อ เฮ็ดไปมาๆนะเว้าอยู่
บังจัง
ไม่เพิ่นให้เฮ็ดก็คือว่าหั้นแหละผัวก็ ข่อยเว้าแล้ว
เนาะ
เพิ่นเฮ็ดพ่อแม่คำมาพูนได้ได้ได้แล้วก็
โดย ก็โอเคเนาะ
โดย
ก็น้องก็สิได้ขอตัวลากลับก่อนเด้อเอ้ยเด้อ
โดย
เจ้าสบายดี
สบายดี
สบายดีล่ะ
สบายดีลูก
<laughs> เพิ่นว่าอยากสบายดี
ดูดิบริขอหับบริ
เนาะล่ะ สบายดีล่ะ
สบายดีแล้วไหมล่ะ
สบายดี
สบายดี สบายดีไหม สบายดีไหม
เพิ่นยังอายอยู่เนาะ
สบายดีสบายดีไหม
ก็โอเคเดี๋ยวลงถ่ายรอบๆเพื่อนให้พี่ให้น้องเบิ่งก่อนเด้อเอ้ยเด้อ
น้อง โดย
โดย กันนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องก็เรือนซ่านด้านเป็นของเอื้อยก็ ก็คือประมาณนี้แหละพ่อแม่พี่น้อง กาผ่าก็ได้ขาดแล้วพ่อแม่พี่น้อง กระผุกระพังแล้วพ่อแม่พี่น้อง ก็ทางเอื้อยเพิ่นก็ยังขาดเคินเรื่องอ่า ข้าวกินเนาะพ่อแม่พี่น้อง เนาะ ผ่าเฮือนเอื้อยก็ ก็เริ่มผุพังแล้วพ่อแม่พี่น้อง นี่นะ อาจกะ ยังอาจบ่คอยแจ้ปานใดพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าผาบ่ถึงเนาะ แจ้ก็ได้อยู่ดิน อยู่ดินมูลพ่อแม่พี่น้อง กันนี้เนาะได้เก็บอ่าเศษไม้พ่อแม่พี่น้อง พอได้วางพอได้ปิดเนาะ ถ้าเวลาฝนตกมาก็เวลาฝนสาดฝนผ้าก็ ทางในก็เปียกเบิดพ่อแม่พี่น้องกันนี้เนาะ นี่ก็รถขี่ห้างพ่อแม่พี่น้อง ก็ มันเพแล้วพ่อแม่พี่น้อง กันนี้เนาะ เพราะว่าเอื้อยก็เฮ็ดนาก็พอได้แต่ซาวโศกพ่อแม่พี่น้องก็เฮ็ดแล้วเนาะ ก็ เฮ็ดแล้วก็เอาไว้ ก็ ถ้าว่าได้กลับไปดินเนาะหรือว่ากลับไปหาพ่อก็อยู่กินอยู่พุ่นพ่อแม่พี่น้อง ทางเอื้อยก็ ยังเก็บไว้เนาะเก็บไว้ เวลา สิลงไร่ลงนาเนี่ยพ่อแม่พี่น้องก็เอาไว้ สีกินเวลาสิลงไร่ลงนาเนาะก็เอื้อยก็ บ่ได้สีกินเบิดพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็ บ่มีก็เอื้อยก็ ไปหา หาเห็ดหาหอนหรือว่าไปหาตัวไข่มดกมดแรงเนาะมาขายพอได้ซื้อข้าวพ่อแม่พี่น้องพอได้ซื้อข้าวมากินนั่นแหละ ถ้าว่ามีผู้ใหญ่ใจบุญเนาะใจดีอยากช่วยเหลือทั้งครอบครัวของเอื้อย เรื่องข้าวหรือว่าเรื่องอ่า ของอยู่ของกินก็ติดต่อสาวบัวได้เนาะทางเอื้อยก็ยังขาดแคลนเรื่องข้าวนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าเฮ็ดนาก็ไร่แต่ชาวชอบ ก็บ่กุ้มอยู่กุ้มกินแหละพ่อแม่พี่น้องก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องสาวบัวก็ได้อ่าขึ้นไปสอบถามทั้งครอบครัวของเอื้อยเนาะ ทั้งครอบครัวของเอื้อยก็ ยังลำบากหรือว่ายังขาดเขินเรื่องข้าวนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเนาะถ้าว่ามีอ่า ผู้ใหญ่ใจดีเนาะใจบุญอยากช่วยเหลือทั้งครอบครัวของเอื้อยเนาะเรื่องข้าวก็ อ่า ติดต่อสาวบัวได้เนาะ ก็ทางเอื้อยก็ยังได้อยู่อาศัยดินนา มูลเนาะมูลผัว ก็ทางอ่าผัวก็ เวลาลูกเจ็บลูกไข้กันเนาะก็เพิ่นก็บ่ค่อยสนใจลูกแล้วพ่อแม่พี่น้อง ก็ ทางเอื้อยก็น่าสงสารอยู่พ่อแม่พี่น้องก็เฮ็ดนาก็พอได้แต่เพียงอ่าชาวโศกพ่อแม่พี่น้อง ก็บ่ค่อยกุ้มอยู่กุ้มกินแหละเนาะ ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องถ้าว่ามีผู้ใหญ่ใจดีหรือว่าใจบุญอยากช่วยเหลือทางอ่าครอบครัวของเอื้อยเนาะเรื่องข้าวก็ติดต่อทางสาวบัวได้เนาะก็ตอนนี้สาวบัวก็สิได้ขอตัวลาก่อนพ่อแม่พี่น้องขอกล่าวคำว่าสบายดี